สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่เซียร์รังสิตครับ ที่นี่มีจัดงาน Amazing 17 วิถีชุมชนคนภาคกลางครับผม จัดตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 14 สิงหานะครับ 5 วันเองนะครับผม ในงานนะครับก็จะมี สินค้านะครับจากภาคกลางล้วนๆเลยครับ มาจัดแสดงรวมกัน ผมก็ไม่รู้นะว่าแบบสินค้าในภาคกลางเนี่ยมันจะมีเยอะขนาดนี้นะครับ คือเราก็รู้แต่จังหวัดดังๆนะครับ แต่ว่าจังหวัดอื่นๆเนี่ยบางทีบางจังหวัดเราก็ไม่รู้เลยว่าจังหวัดนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้เขาก็ทำเป็น directory อย่างซุ้มนะครับ ไว้สำหรับค้นหาสินค้านะครับ ง่ายๆ โอมากันตั้ง 88 ร้านเลยครับ ด้านนี้ครับเป็นผลิตภัณฑ์เด่นภาคกลางนะครับ 17 จังหวัดนะครับ มีอะไรบ้าง วันนี้ไปดูก็น่าจะได้ความรู้รอบตัวครับ จังหวัดสมุทรปราการครับ เป็นผ้านะครับ สีสันสดใสน่าใช้มาก จังหวัดราชบุรีครับ เป็นน้ำอ้อยนะครับ น้ำอ้อยไร่ไม่จนนะครับ จังหวัดปทุมธานีครับ เป็นกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมน่ากิน แล้วก็มีผ้าด้วย จังหวัดนนทบุรีครับ เป็นอะไรเอ่ย ชาหน่อกะลานะครับ อันนี้ไม่เคยกินเลย วันนี้น่าจะได้ซื้อกลับบ้านนะครับ ขนมฮังการีกรอบ จังหวัดสระบุรีครับ เป็น เครื่องหนังนะครับ โอ้น่าใช้ทีเดียว จังหวัดสิงห์บุรีครับ เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรหรือเปล่า น้ำลูกยอ ภูคาวนะครับ น้ำกระชาย จังหวัดเพชรบุรีครับผมเป็น ของกินเล่นนะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากน้ำผึ้งนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แน่นอนว่าต้องเป็นสับปะรดนะครับ สับปะรดชีสเค้กนะครับอ้าวตัวน่ากินเหมือนกัน แล้วก็มีคางกุ้งนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อันนี้ผมไม่รู้มาก่อนเลยว่าสมุทรสงครามมีอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์นะครับ เขาเป็นเกลือเม็ดครับผม เกลือเม็ด เกลือนั่นเองนะครับ มีทั้งเกลือแบบเม็ดและเกลือแบบเกลือป่นนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีเป็นอะไรเอ่ย ผลิตภัณฑ์เสริมความงามหรือเปล่าครับ เป็นผลิตภัณฑ์ charcoal coconut oil โอ้จังหวัดอ่างทองนี่มี ฝีมือนะครับในการผลิตงานนะครับ สวยงามมากๆ จังหวัดลพบุรีครับ เป็นงานไม้แกะสลักครับผม จังหวัดสมุทรสาคร เป็นเครื่องเซรามิกหรือเปล่าครับ เป็นเครื่องเบญจรงค์นะครับ เป็นเซรามิกเครื่องเบญจรงค์ จังหวัดนครปฐมนะครับ ต้องเป็นส้มโออยู่ครับ ส้มโอหวานนะครับ มีส้มโอ มีน้ำผึ้งนะครับ โอ้สบู่มังคุด มะม่วงก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นข้าวครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็น รังนกนะครับผม อันนี้ครับเป็นจังหวัดชัยนาทครับ จังหวัดชัยนาทก็ต้องเป็นข้าวกล้องนะครับ อันนี้เป็นข้าวกล้องงอกด้วยนะครับ แล้วก็ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่โอ้เอามาทำเป็น แครกเกอร์นะครับ น่ากินมาก วันนี้ผมน่าจะได้ของกลับบ้านไปกินหลายอย่างเลยนะครับ ดูน่าซื้อทั้งนั้นเลย จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เป็นแห้วเฟรนช์ฟรายนะครับ อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนแห้วเฟรนช์ฟราย โอ้แห้วนะครับแห้วเฟรนช์ฟรายจริงๆ แล้วก็มีข้าวอบกรอบปรุงรสครับ เดี๋ยวเราลองมาดูของที่น่าสนใจดีกว่าครับไล่ตั้งแต่บูธแรกไปเลยครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยามีอะไรเอ่ย สละหวานนะครับ สละหวานแล้วก็อินทผลัมนะครับ สดจากสวน อินทผลัม100 บาทนะครับ สละหวานนี่ก็คือแกะพร้อมกินเลยเหมือนกันนะ นี่ครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คือ สัตว์น้ำนะครับ แปรรูปนะครับ เป็นปลานี่เองนะครับ ปลาย่างลมควัน120 บาทนะครับ ปลาย่างลมควัน เฮ้ยนี้น่ากิน เดี๋ยวผมซื้อกลับบ้านดีกว่า จังหวัดสิงห์บุรีครับผม เป็นไส้กรอกหมูนะครับ เป็นลูกชิ้นปลาระเบิดนะครับ แล้วก็ไส้อั่วนะครับ มีมะนาวด้วย ถุงมะนาวสดนี่ถุงละ20 บาทครับ ถูกมากๆเลย จังหวัดเพชรบุรีครับ ก็มีปลาเหมือนกันครับ ปลากุเลานะครับ โลละ320 บาทครับ เป็นปลากุเลาตากแห้ง สีสวยนะครับ ดูสะอาดมากๆ ขนมเปี๊ยะพงศกรนะครับ จังหวัดสิงห์บุรีครับผม นอกจากขนมเปี๊ยะก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยนะ อันนี้ จังหวัดนนทบุรีครับ เป็นผลิตภัณฑ์เห็ดนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ครับคางกุ้งครับ คางกุ้งทอดกรอบ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากทะเลนะครับ เป็นปลาหมึกแห้งนะครับเอ้ยนี่ผมชอบมาก เป็นปลาหมึก หวานนะครับ ชอบกินมากๆเลย เดี๋ยวมาซื้อ เกี๊ยวสี่พี่น้องนะครับ จังหวัดปทุมธานีครับ มีเกี๊ยวด้วยโอ้ยำก็มีนะครับสำเร็จรูปเลย อันนี้เป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นเครื่องทองเหลืองครับ มีผลิตภัณฑ์เครื่องทองเหลืองหลายอย่างเลย หัวหินครับเป็นคางกุ้งทอดกรอบครับผม ด้านนี้ครับเป็นจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเป็นอาหารทะเลแห้งนะครับ จากสมุทรสงคราม มีหลายอย่างเลยนะครับทั้งเป็นปลาแห้งนะครับปลาหมึกนะครับ แพ็คละ100 บาทนะครับราคาดีมากๆโอ้กุ้งแห้งก็น่ากินครับปลาหมึกแห้ง จังหวัดกาญจนบุรีครับเป็นสินค้าออร์แกนิกนะครับแล้วก็อะโวคาโดสดปั่นนะครับจากนนทบุรี จังหวัดสมุทรสาครครับ นี่ก็เป็นอาหารทะเลเหมือนกันนะครับอาหารทะเลแปรรูปนะครับ ราคาค่อนข้างดีเลย มี ทั้งปลาแห้งครับปลาหมึกนะครับกุ้งก็มี ด้านนี้ครับเป็นอะโวคาโดนะครับจากจังหวัดนนทบุรีครับ น้ำผึ้งก็มีนะนี่อะโวคาโดปั่นนะครับแก้วละ50 บาท จังหวัดชัยนาทครับเป็นข้าวนะครับ แล้วด้านนี้ครับเป็นจังหวัดสมุทรสาครครับเป็นปลานะครับ ปลาแห้งนะครับปลาสลิดนะครับผม ปลาทูต้มเค็มนะครับจากจังหวัดเพชรบุรีครับ นี่เป็นข้าวนะครับจากจังหวัดนครปฐมนะครับ มีนี้ด้วยครับมีกรอบข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับผม แล้วก็ส้มโอขาวน้ำผึ้งครับลูกละ150 บาท อันนี้เป็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับเป็นผลิตภัณฑ์สับปะรดนะครับ เมี่ยงคำก็มีนะครับเมี่ยงคำเสียบไม้นะครับไม้20 บาท สับปะรดอบแห้งนะครับ น่ากินมากๆผมมีแครกเกอร์สับปะรดนะครับชีสเชคนะครับอันนี้เป็นแบบของที่หลายๆบ้านนะครับเด็กชอบกินกันมากๆมะพร้าวทับสแกแปรรูปครับจากจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โอ้ นี่มะพร้าวนะครับแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับมีมะพร้าวมีกะปินะครับมีกล้วยตาก ด้านนี้ครับเป็นมะนาวเมืองเพชรนะครับ มะนาวเมืองเพชรนะมีทั้งน้ำมะนาวน้ำผึ้งมะนาวนะครับน้ำผึ้งป่าเดือน5กล้วยนะครับจากจังหวัดปทุมธานีครับเป็นกล้วยตากน้ำว้านะครับมะม่วงน้ำดอกไม้ นี่จังหวัดเพชรบุรีครับสุพรรณทานะครับเป็น ข้าวโพดนะครับข้าวโพดแล้วก็ข้าวเกรียบกุ้งนะครับข้าวเกรียบข้าวโพดข้าวเกรียบกุ้ง มีเป็นแพ็คสวยงามนะครับ น้ำอ้อยนะครับถั่วเกษตรอบน้ำอ้อยจังหวัด นนทบุรีจังหวัดปทุมธานี ขนมไทยบ้านแม่จำปานะครับ เป็นขนมไทยนะครับมีหลายอย่าง จังหวัดเพชรบุรีครับ มะนาวของแห้งครับกล้วย ทอดครับ น้ำตาลโตนดนะครับ เครื่องหนังสิงห์บุรี แล้วก็ จิวเวลรี่นะครับจากปทุมธานี น้ำพริกนะครับน้ำพริกจากปทุมธานีเหมือนกันนะครับมีน้ำพริกหลายอย่างเลย โอ้ยน่าดูน้ำพริกมีทั้งแบบแจ่วบองก็มีนะครับน้ำพริกเผา ผ้าขาวม้าพื้นเมืองสมุทรปราการครับปทุมธานีนะครับคูคต กะหรี่ปั๊บนะครับมีหลายแบบเลย นะครับจังหวัดปทุมธานีเหมือนกันครับมีไอติมโอ่งนะครับไอติมโอ่ง ขนมเบื้องโบราณจังหวัดลพบุรีครับผม อันนี้ขนมเบื้องนะครับอันนี้จากสิงห์บุรีนะครับเป็นผลิตภัณฑ์เต้าหวย
เบี้ยลาวานะครับ
มะพร้าวอ่อนครับเปี๊ยะลาวา
ลาวาช็อกโกแลตลาวาไข่เค็ม
ผมมีหลายอย่างนะครับเค้กส้มก็มี
มีเต้าหวย
โอ้ของเยอะมาก
มีคุกกี้บราวนี่
นี่จังหวัดสมุทรปราการครับ เป็น ยาดมนะครับยาดมยาหม่อง กล้วยจังหวัดปทุมครับแล้วก็ สมุทรปราการครับอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวหอมนะครับน้ำตาลดอกมะพร้าว ก็ช่องวัดเจดครับอันนี้ รังนกนะครับจาก อยุธยาครับมีรังนกแท้นะครับ เสื้อผ้าเด็กแปรรูปนะครับจากผ้าพื้นเมืองคูบัวนะครับ จังหวัดราชบุรีสมุทรสาครครับมีเสื้อผ้านะครับที่ทำจากผ้าพื้นเมืองนะครับผม สวยมากๆจังหวัดสมุทรสาครครับอันนี้เป็นเครื่องเบญจรงค์นะครับผม ส่วนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับอันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย ส้มโอนะครับมีผลิตภัณฑ์ส้มโอแล้วอันนี้เป็นอะไรครับผม
ลิงปิงอบแห้งค่ะ
อะไรนะครับ
ตะลิงปิงอบ
ตะลิงปิงอบแห้งนะครับโอ้ของแปลกนะครับอันนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ค่ะ จ้าตะลิง มันจะมีรสชาติสามรสเลยค่ะ
มี3 รส
เรา แปรรูปมาเป็นสามรส
อ๋อแปรรูป
จากของเปรี้ยวมากๆ
ขอบคุณครับ แล้วก็ส้มโอครับ ด้านนี้มีกล้วยตากเลยนะครับ ผ้ามัดย้อมครับจากจังหวัดสิงห์บุรีครับ สีสวยมากเลยนะครับดูคุมโทนนะครับเป็นชุดเดียวกันหมดเลย ผลิตภัณฑ์จากรากไม้นะครับจังหวัดราชบุรีครับเขามาทำเป็นอะไรครับ เป็นไม้นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเขียงหรือเปล่านะครับ แต่เรียบมากเลยนะครับ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยจังหวัดสิงห์บุรีครับอันนี้โอ้ ข้าวแกงครับ น่ากินมากเลยเหมือนแกงใต้ครับ ดูดีมาก จังหวัดลพบุรีครับเป็นอะไรครับเป็นไม้แกะสลักครับผม ไม้แกะสลักช่างแดนนะครับจากจังหวัดลพบุรี โอ้งานฝีมือแบบ เนียบมากๆนะครับ ในจังหวัดนครปฐมครับมิสเตอร์ปวดหายครับเป็นสมุนไพรแก้ปวดนะครับผม ไส้กรอกอีสานจังหวัดนนทบุรีครับ ไส้กรอกอีสานหลายอย่างเลย ข้าวไรซ์เบอร์รี่จังหวัดสระบุรีครับ
ไม่อยากกินอยู่มันอ้วน
มีทั้งข้าวกล้องงอกนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ชงดื่มนะครับ โจ๊กข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับแบบเป็นซองนะครับสำเร็จรูป
ข้าวไรซ์เบอร์รี่เลยนะคะต้องมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะพี่
โอ้ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นซองครับเครื่องดื่มก็มีครับข้าวหวยไรซ์เบอร์รี่ ปลาทะเลแปรรูปครับจากจังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็ มะม่วงนะครับมะม่วงแปรรูปจากจังหวัดนครปฐมครับ มะม่วงแปรรูปเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ครับ
ได้ดูก่อนได้ค่ะ
แปรรูปเป็นมะม่วงอบแห้งนะครับ
ค่ะของออร์แกนิกค่ะตอนนี้มาจากนครปฐมนะคะ ชมก่อนได้นะคุณ
ข้าวแช่รามันครับจังหวัดปทุมธานี โอ้เครื่องเยอะมากเลยแบบเป็นเซตนะครับพร้อมเอาไปกินก็มีเหมือนกันนะครับ อันนี้สามารถ กินทั้งแบบกินที่นี่ก็ได้นะครับแล้วก็ซื้อกลับบ้านไปเป็นแพ็คนะครับอันนี้เอากลับไปแช่ตู้เย็นที่บ้านได้เหมือนกันนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากปทุมธานี
แสดงว่าเมียตกเราอ่ะ
นี้เป็นข้าวเกรียบงานะครับ ข้าวเกรียบงาสาคูถุงละ30 บาท เมี่ยงคำนะครับผมแล้วก็มีเมี่ยงคำแบบที่เป็นไม้ๆด้วยนะครับอันนี้พร้อมกินเลยไม้15 บาท จังหวัดนครปฐมครับอันนี้เป็น ปุ๋ยบัวอินทรีย์นะครับผม เป็นผลิตภัณฑ์อินทรีย์นะครับ
สอบถามได้นะ
เต้าหู้ดำโพธารามนะครับอันนี้ชื่อดังมากครับ เต้าหู้ดำโพธารามจากราชบุรีครับผม
สอบถามได้จ้าเต้าหู้ดำค่ะจากโพธาราม
เต้าหู้ดำ ใช้โป๊หวานนะครับอันนี้เป็นใช้โป๊หวานถุงละ10 บาทนะครับ ราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ต้องไปถึงราชบุรีด้วยนะครับมาที่เซียร์รังสิตก็ซื้อได้เลย ด้านนี้เป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับขึ้นชื่อเรื่องขนมไทยนะครับโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ขนมไทยที่เป็นชื่อทองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝอยทองนะครับเม็ดขนุนทองหยอดนะครับทองหยิบ แถมยังมีสาธิตการทำให้ดูแบบสดๆที่งานด้วยนะครับ อันนี้เป็นฝอยทองนะครับ นี้เป็นผลิตภัณฑ์ ใบชาจากเกาะเกร็ดครับผม เป็นชารางแดงนะครับ ชามงคลด้วย เป็นสมุนไพรนะครับผม อันนี้แบบสำเร็จรูปพร้อมดื่มก็มีนะครับ ด้านนี้เนี่ยเป็นจิวเวลรี่นะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็เกลือจากสมุทรสงครามครับนี้มีทั้ง เกลือเม็ดนะครับเกลือที่เป็นเกล็ดนะครับแล้วก็เกลือป่นนะครับ มีหลายอย่างเลยอันนี้เป็นเกลือแท้ด้วยนะครับมีไอโอดีนมีประโยชน์ต่อร่างกาย กะปิก็มีนะครับผม ทางด้านนี้ครับเป็นผ้าพื้นบ้านไทยจากปทุมธานีครับ เอามาทำเป็นผ้าเช็ดหน้านะครับผืนละ35 บาท3ผืน100ครับผม แล้วก็กระเป๋าหนังวัวแท้ handmade นะครับจากสระบุรีครับผม
ผมซื้อ 2 ใบเลย
โอ้โหเยี่ยมมาก
เยี่ยมมากนี่ผมซื้อ 2 ใบเลย
เป็นหนังวัวแท้นะครับอันนี้หนังแท้ด้วย
แท้เลย
แล้วดูนะราคาแบบราคาน่ารักมากๆ ใส่มือถือเป็นกระเป๋าตังก็มีนะครับกระเป๋าตังกระเป๋าใส่เหรียญหรือแม้กระทั่งกระเป๋าย่ามนะครับกระเป๋าสะพาย มีหลายแบบเลย จังหวัดอ่างทองครับเป็น ผลิตภัณฑ์ โอ้เป็นทองเหลืองหรือเปล่าครับ สวยมากๆนะครับอย่างที่เราเห็นตรงด้านหน้านะที่เขาเป็นงานฝีมือนะครับงานประณีตมากๆ จังหวัดนครปฐมนะครับมีอะไรครับยาสีฟันสมุนไพร ช่างเงินจังหวัดสุพรรณบุรีครับเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องเงินต่างๆด้านนี้นะครับเป็นชุมชนรวงข้าวนะครับจังหวัดปทุมธานีนะครับกะละแมมอญโบราณเนี่ยครับหน้าตาเป็นยังไงลองมาดูกันอันนี้นะครับเป็นกะละแมนะครับกะละแมเขามีแบบเป็นซองก็มีนะ
ชิมก่อนได้นะคะ
ครับผม ผมไม่หวานมากด้วยนะครับแล้วก็หนึบเคี้ยวมันนะครับ
อ่าค่ะ ไม่ติดมือนะคะลูก
จริงด้วยครับไม่ติดมือเลย
<laughs> อันนี้เราใช้เวลากวน7 ชั่วโมงอะค่ะ ชิมก่อนได้นะคะคาราเมลสูตรโบราณค่ะ
เป็นกะละแมสูตรโบราณนะครับผมมีข้าวต่างๆเพียบเลย นี่ครับข้าวมันปูข้าวสังหยดนะครับ
ค่ะ
มาที่เดียวเนี่ยรวมทุกข้าวเลยครับที่เดียวเลย
ค่ะหอมปทุมกับกข43เราปลูกเองค่ะ
อ๋อเป็นข้าวที่ทางนี้ปลูกเองด้วยนะครับ
ค่ะเราอยู่กลุ่มนาแปลงใหญ่ได้ GAP จากกรมการข้าวค่ะ
โอ้ขอบคุณครับผม แล้วก็ไข่เค็ม
แล้วก็มีไข่สดจากเป็ดไล่ทุ่ง
อ๋อไข่สดเหรอครับ
ค่ะ
โอ้ไข่สดนะครับ
ค่ะด้านนู้นเป็นไข่เค็มค่ะที่อยู่ในกล่อง
ถ้าคนที่ชอบไข่เค็มนี่ครับ
ค่ะ
มีไข่เค็มเมืองปทุมนะครับเป็น
ใช่ค่ะ
ของดีจังหวัดของเมืองปทุมธานี
ค่ะอันนี้เป็นไข่สดจากเป็ดไล่ทุ่งนะคะ อำเภอลาดหลุมแก้วเราจะมีไข่เป็ดคุณภาพดี
ไข่สด
ไข่แดงมันอร่อย
ขอบคุณครับ น้ำอ้อยนะครับจากราชบุรีครับผม อันนี้คือผมเพิ่งรู้นะว่าราชบุรีก็มีน้ำอ้อยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับ นี่เขาแปรรูปมาให้เรากินง่ายๆด้วยนะครับเป็นน้ำอ้อยพาสเจอร์ไรซ์ปั่นนะครับ นี่แต่ผมต้องมาซื้อ ด้านนี้เป็นจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นสินค้าหัตถกรรมนะครับ เป็นงานฝีมือนะครับผม เป็นหมวกสำหรับเด็กนะครับน่ารักน่ารักเลยจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ โอ้ขิงดองกระเทียมดองนะครับใครที่ชอบ กับแกล้มนะครับเอาไปกินกับข้าวได้อร่อยนะครับติดตู้เย็นไว้เนี่ย กินง่ายๆนะครับผมแช่ตู้เย็นไว้กินได้นะครับ3 ขวด 100โอ้โหมีหลายอย่างนะครับใครชอบผักดองนี่เปรี้ยวปากแน่นอนครับมีทั้ง ผักดองนะครับ แล้วก็ขิงดองกระเทียมดอง เห็นแล้วอยากซื้อข้าวต้มมาเตรียมไว้เลยครับ <laughs> มีข้าวกล้องหอมมะลิด้วยครับผมแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นธัญพืชนะครับ ข้าวเหนียวมีถั่วลิสงนะครับถั่วเขียว งาดำงาขาวนะครับพริกไทย โอ้อันนี้ก็คือมาที่เดียวนะครับที่เซียร์รังสิตนะครับได้ทุกอย่างไปหมดเลย ผัดไทยโบราณนะครับจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับมาผัดกันสดๆที่นี่นะครับ มีทั้งแบบเป็นกล่องนะครับเป็นจานสั่งได้หมดเลยนะครับ จังหวัดปทุมธานี มี ผ้าปลอกหมอนนะครับแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมจากสมุทรสงครามครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมสมุทรสงครามนะครับมีแบบทั้งปั่นสดนะครับแล้วก็เป็นน้ำมะพร้าวแบบพร้อมดื่มนะครับผมอันนี้เครื่องสำอางจากนครปฐมครับเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มังคุดนะครับรวมถึงขมิ้นนะครับผมเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์พร้อมใช้ไม่ว่าจะเป็นสบู่นะครับ เป็นนี่ครับอันนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นสบู่เหมือนกันนะครับสบู่หอม กุนเชียงก็มีนะครับกุนเชียงหมูนั่นเป็นรองเท้าครับรองเท้าจังหวัดราชบุรีครับรองเท้าหนังแท้ครับ รองเท้าหนังแท้จากราชบุรี แล้วก็มะม่วงน้ำปลาหวานครับจากจังหวัดนนทบุรีครับผม มีทั้งมะม่วงทั้งสับปะรดนะครับ นี่แม่บัวศรีจังหวัดสิงห์บุรีครับเป็นอะไรเอ่ยน้ำสมุนไพรนะครับน้ำผึ้งป่าน้ำกระชายดำครับน้ำตีผลาครับผมอันนี้ไม่เคยกินมาก่อนนะครับแล้วก็น้ำลูกยอจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับมีอะไรบ้าง แห้วเฟรนช์ฟรายครับอันนี้คืองงมากเลยตั้งแต่ตอนที่เห็นตรงหน้างานแล้วนะครับว่ามันแห้วมันสามารถทำเป็นเฟรนช์ฟรายได้นะครับแล้วก็ปรุงรสเป็นรสต่างๆนะครับอันนี้เดี๋ยวผมต้องมาลองครับเดี๋ยวขากลับขอซื้อหน่อยนึงแล้วก็ มีกรอบนะครับผม มีกรอบมีกรอบอารมณ์ดีนะครับ3 อย่าง 100 บาทนะครับรวมกันได้นะครับ มีสแน็คข้าวกรอบด้วยอันนี้หลังจากเดินดูนะครับก็มาแวะซื้อกันนะครับกลับบ้านบอกแล้วนะครับของที่นี่เนี่ยน่าซื้อทุกอย่างเลยนี่ผมได้ สับปะรดกวนนะครับ สับปะรดกวนจากประจวบนะครับผม มีขนมด้วยนะครับผมมาชอบกินอยู่แล้วนะครับกับเจ้าแครกเกอร์สับปะรดนะครับกินง่ายนะครับแล้วสับปะรดกวนเนี่ย เก็บได้นะครับมีทั้งแบบกะทิแล้วก็ไม่กะทิด้วยนะครับอันนี้มีกรอบข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับที่เล็งเอาไว้นะครับขอมีกรอบถุงหนึ่งครับผม อันนี้เป็นหมี่กรอบข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับที่เพิ่งซื้อมาเมื่อกี้เขาให้ชิมก่อนด้วยนะครับเดี๋ยวลองชิมดูรสชาติเป็นยังไง
โอเค
อืม
กรอบละลาย
อย่างแรกคือกรอบนะครับ
หวานเปรี้ยวหวานหอม
ใช่มีทั้งกลิ่นเปรี้ยวนะครับรสเปรี้ยวรสหวานนะครับ อร่อยอันนี้เป็นปลาหมึกแห้งที่แม่ผมชอบกินนะครับเดี๋ยวผมซื้ออันนี้กลับบ้านด้วย เอาอันนี้นะ มันต่างกันยังไงนะครับ
รสชาติค่ะ สีแดงจะเผ็ด
อ๋อ
สีขาวเผ็ดน้อย
งั้นเอาเผ็ดน้อยอันนึง แล้วอันนี้เป็นรสปรุงรสเหรอครับ
ใช่ค่ะเป็นแบบเผ็ดค่ะ
เผ็ดเผ็ด
เต่าทอง
อ๋ออันนี้แบบไม่เผ็ด
อันนี้จะเป็นปลากระพงทุบ
ปลากระพง
ปลากระพงทุบค่ะ
โอเคงั้นปลากระพงด้วยครับ แล้วก็ปลาหมึกแล้วกัน กะหรี่ปั๊บที่เมื่อกี้เดินผ่านนะครับผม เห็นแล้วน่ากินมากนะครับก็เลยคิดว่าอันนี้แม่ชอบกินด้วยนะครับก็เลยซื้อแบบ10ชิ้นเลยนะครับ นี่ดูชิ้นใหญ่มากโอ้นี่ชิ้นใหญ่จริงนะครับ ในกรุงเทพอาจจะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับอันนี้ชิ้นค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็มีรสเนี่ยเยอะมากนะครับทั้งไส้ปลามันม่วงไส้ถั่วไส้ถั่วดำนะครับไส้ไก่พริกเผานะครับฝอยทองสับปะรดงาดำไส้เผือกกล้วยหอมโอ้เยอะมากๆเลย เลือกไม่ถูกเลยครับเลยเอา10ชิ้นคละกันมาเลยครับง่ายดีนี่อันนี้ครับกะหรี่ปั๊บ stick นะครับที่ผมเจอเมื่อกี้โหมันดูแนวมากนะครับก็เลยซื้อกลับไปด้วยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นแป้งเค้กนะครับไม่เหมือนแป้งกะหรี่ปั๊บนะครับแต่ไส้ข้างในเนี่ยจะเหมือนกันนะครับ ก็ซื้อไปลองดูนะครับผม ดูแนวดีแล้วก็ชิ้นยาวกินง่ายนะครับอันนี้นะครับเป็นกะละแมนะครับที่เมื่อกี้เดินผ่านแล้วชิมแล้วอร่อยนะครับก็เลยซื้อกลับบ้านไปด้วยกล่องหนึ่งนะครับ15ชิ้นนะครับ150 บาทนะครับเป็นแพ็คสวยงามเลย หรือจะซื้อเป็นชิ้นก็ได้ครับชิ้นละ10 บาทนะครับเขาก็แพ็คเป็นซองเหมือนกันอันนี้เป็นผัดไทยนะครับผัดสดๆเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับกล่องละ35 บาทเองนะครับผมซื้อมากินด้วย กินไปสักพักเนี่ยครับมันเหมือนอารมณ์คนใจเย็นเหมือนกันนะคือต้องกินข้าวไปหน่อยนึงแล้วก็ ตักเครื่องใส่ปากไปทีละคำครับ ผมว่ามันดู slow life ชอบคน แล้วถามว่าอร่อยไหม อร่อยนะ เครื่องอร่อยมากเลย อันนี้เป็นเมี่ยงคำสมุนไพรครับ นี่ ส่วนประกอบนี่เขาเขียนไว้หมดเลยนะ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในคำเดียวนะครับ มีทั้งรสของเครื่องต่างๆนะครับแล้วก็ตัวน้ำจิ้มนะครับอยู่ในนี้หมดเลย อร่อยมากๆ ครบทุกรสในคำเดียวครับเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด ก็นอกจากตัวข้าวแช่นะที่กินเมื่อกี้ไปผมก็ไปเดินซื้อของมานะครับซื้อกลับบ้านนะครับเดี๋ยวจะแพ็คใส่กระเป๋านะครับมีน้ำอ้อยนะครับ นี่น้ำอ้อยจากราชบุรีนะครับผมเอามาปั่นนะครับเข้มข้นมากๆนะครับอันนี้แบบมีวุ้นมะพร้าวด้วยนะกรอบๆนะครับอันนี้มีผัดไทยครับ35 บาทนะครับ สับปะรดกวนจากประจวบนะครับ อร่อยนะครับ เมื่อกี้ชิมดูแล้วนะครับ มีแบบทั้งมีกะทิแล้วก็ไม่มีกะทินะครับ ถั่วนะครับ ถั่วอบน้ำอ้อยนะครับ แล้วก็มีกะละแมนะครับ มีกะหรี่ปั๊บนะครับ จากปทุมธานี เป็นไฟรายที่ทำจากแห้วครับ คางกุ้งนะครับ แล้วก็มีนี่ครับเป็นข้าวกรอบไรซ์เบอร์รี่ครับ มีกรอบข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วก็ปลาหมึกนะครับ อาหารทะเลที่จะเอาไปฝากที่บ้านนะครับผม เพราะว่าที่บ้านชอบกินกันนะครับ สำหรับผัดไทยนะครับ อร่อยมากนะครับ 35 บาทนะครับ มีกุ้งเมื่อกี้มี 3 ตัวนะครับ ผมกินไปแล้วตัวหนึ่งเพราะว่า เห็นแล้วอดไม่ได้นะครับ กุ้งน่ากินมากนะครับ แล้วก็ตัวเส้นเนี่ยครับเขาผัดออกมาเนี่ย มีทั้งรสหวานเค็มเปรี้ยวนะครับ 3 รสนะครับ ผสมกันคือกินแล้วก็อร่อย แล้วก็เส้นไม่แฉะด้วยนะครับ อร่อยมากๆนะครับ 35 บาท ผัดสดๆที่งานเลย และถ้าใครมาเที่ยวที่เซียร์นะครับ ช่วง 10 ถึง 14 สิงหาคม 65 นะครับ ก็อย่าลืมมาเดินงานนี้กันนะครับ วันนี้ผมได้ของกลับบ้านมาเพียบเลยครับ หมดไปประมาณพันกลางๆได้ครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย